สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by นุชและนิยายรักโรแมนติกโรมานแนวทะเลทรายเรื่อง เกี้ยวรักเมียสวมรอยภาคต่อเดือนประดับทราย วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 6 ค่ะ มาดูกันนะคะว่าเหตุใดเชอรีนจึงพูดกับชีฟฟาอิสว่า ฉันจะเป็นของยากที่คุณอยากได้แบบนี้ตลอดไป อะไรทำให้เธอพูดออกไปเช่นนั้น คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ฟาอิสละสายตาจากกองเอกสารตรงหน้า เมื่อมีคนเปิดประตูเข้ามาในห้อง ว่าไงลีฮาน ผมมีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของดิชามีมารายงานท่านชีครับ นั่งก่อนสิ ตำรวจมุ่งประเด็นไปที่การฆ่าชิงทรัพย์ครับ พอรถยนต์รวมถึงของมีค่าอื่นๆของเธอถูกชิงไป ฆ่าชิงทรัพย์ ใช่ครับ ฉันไม่เชื่อว่ามันจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ การที่ทรัพย์สินสูญหาย ฆาตกรอาจจะทำเพื่ออำพรางให้ตำรวจเกิดความสับสน เร็วไปที่จะสรุปอย่างนั้น แต่ตำรวจก็ยังไม่ทิ้งปมประเด็นความขัดแย้งนะครับ และกำลังสืบอยู่ว่าคุณนิชามีเคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครบ้างในช่วงนั้น วันที่เกิดเรื่องคือวันที่ชามีเพิ่งเรียนจบและกลับมาจากเมืองนอก แล้วจะมีปมประเด็นขัดแย้งกับใคร มันเป็นข้อสันนิษฐานของตำรวจครับ ตำรวจหาผู้หญิงอีกคนที่เป็นพยานเอ่ยถึงได้หรือยัง ไม่มีใครพบตัวเธอ และยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใครครับท่านชีค คนของเราก็ยังหาตัวเธอไม่พบเหมือนกันเหรอ ใช่ครับ พวกเรากำลังพยายามอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่พบ เพราะไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวเธอ จึงเป็นการยากที่จะค้นหา ส่งคนไปสืบดูซิว่ามีใครเดินทางกลับมาที่นี่พร้อมกับชามีบ้าง แล้วให้คนของเราบางส่วนเดินทางไปที่อังกฤษ ไปเก็บข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับชามี สืบมาให้หมดว่าชามีเคยสนิทกับใคร หรือเคยมีเรื่องกับใคร บางทีเราอาจจะได้เบาะแสที่จะสาวไปถึงตัวคนที่ลงมือฆ่าชามี ครับท่านชีค แล้วอย่าลืมส่งคนของเราที่ไว้ใจได้ ไปติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะลีฮาน องครักษ์หนุ่มรับคำอีกครั้ง ก่อนจะขอตัวออกไปจัดการทุกอย่างตามคำสั่ง ฟาอิสคิดทบทวนข้อมูลที่ได้รับมา พยานยืนยันตรงกันว่ายังมีหญิงสาวอีกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น บ้างก็บอกว่าเธอหนีรอดไปได้ บ้างก็บอกว่าเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส และมีคนนำตัวเธอขึ้นรถไป เขารู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ เป็นไปได้ไหมว่า ผู้หญิงคนนั้นคือเชอรีน แต่ก็ปัดความคิดนั้นทิ้งไป เพราะไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเชอรีนคือหญิงสาวที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น อีกอย่างจุดที่เขาขับรถชนเธอก็ห่างจากสถานที่เกิดเหตุมาไกลพอควร คงไม่ใช่หรอก สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการค้นหาตัวผู้กระทำผิดมารับโทษทัณฑ์ที่ก่อไว้อย่างสาสม ในเวลาเดียวกันนั่นเอง ทหารของบารัสที่ทำหน้าที่ติดตามหาตัวคุณเชอรีนกำลังนั่งประชุมร่วมกัน โดยมีชาคินเป็นหัวหน้าทีม มีความคืบหน้าอะไรบ้าง จากการเจาะฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของฮิลฟาฮา และการลงพื้นที่เพื่อสืบหาผู้หญิงที่ชื่อนิชามี เราพบข้อมูลของบุคคลที่ต้องการแล้ว นาธานหนึ่งในทีมองครักษ์รายงานในที่ประชุม ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ชาคินเอ่ยถาม เธอเสียชีวิตไปแล้ว อะไรนะ นายได้ยินไม่ผิดหรอกชาคิน เธอเสียชีวิตในวันที่เดินทางกลับมาที่ฮิลฟาฮา แล้วอะไรเป็นสาเหตุการตาย ตามข่าวระบุว่า เธอถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหด คนร้ายปักมีดที่คอของเธอ ทางตำรวจกำลังเร่งสืบสวนเรื่องนี้อยู่ คนของเราสืบมาได้ว่าตำรวจมุ่งประเด็นไปที่การฆ่าชิงทรัพย์ นาธานแจกเอกสารเกี่ยวกับข่าวของนิชามีให้ทุกคน บุคคลที่เรากำลังตามหาตัว แท้จริงแล้วเป็นน้องสาวต่างมารดาของชีคฟาอิส และมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมาก รู้มาว่าท่านชีครักและเอ็นดูน้องสาวคนนี้มากที่สุด มีพยานเห็นผู้หญิงอีกคนอยู่ในเหตุการณ์นั้น ใช่แล้วชาคิน แต่ยังระบุไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร และไม่มีใครบอกได้ว่า เธอประสบชะตากรรมเดียวกันกับคุณนิชามีหรือไม่ แถมพยานยังมองไม่เห็นใบหน้า เพราะที่ตรงนั้นมันมืด บอกได้แต่เพียงรูปพรรณสันฐาน ต้องเป็นคุณเชอรีแน่นาธาน ฉันก็มั่นใจเช่นนั้น แล้วมีใครรู้บ้างว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเชอรีน จากที่พวกเราลงพื้นที่ไปสอบถามผู้พบเห็นเหตุการณ์ในครั้งนั้น บางคนก็บอกว่าเธออาจจะเสียชีวิตไปแล้ว เพียงแต่ยังไม่พบศพ หนึ่งในทีมองครักษ์รายงานข้อมูลที่เขาได้รับมาให้ที่ประชุมทราบ ตราบใดที่ยังไม่มีใครพบศพ ฉันจะไม่มีวันเชื่อเด็ดขาดว่าคุณเชอรีนจากเราไปแล้วจริงๆ ทุกคนที่นี่ก็คิดเหมือนนาย ยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกครับ ประเด็นอะไร จากการสอบถามมีพยานสองคนพูดตรงกันว่า ผู้หญิงคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส มีใครบางคนนำตัวเธอขึ้นรถไป สันนิษฐานว่าน่าจะนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขานำตัวเธอเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลไหน เราคงต้องกลับไปเริ่มต้นสืบหาตัวคุณเชอรีนที่โรงพยาบาลใหม่อีกครั้ง ฉันเห็นด้วยกับนาธาน เหตุเกิดที่ฟาราบัส ฉะนั้นฉันมั่นใจว่าคุณเชอรีนจะต้องถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลในเมืองนี้แหละ แบ่งคนของเราออกเป็น3ทีม เพื่อลงพื้นที่สืบหาตัวคุณเชอรีนตามโรงพยาบาลต่างๆ นาธานกางแผนที่เมืองฟาราบัส ซึ่งเป็นเมืองหลวงของฮิลฟาฮา พร้อมกับแบ่งโซนเพื่อให้ง่ายต่อการติดตามค้นหา คราวที่แล้วเราสอบถามข้อมูลในชื่อของคุณเชอรีน แต่ครั้งนี้ให้สอบถามถึงคนเจ็บที่ถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาในวันที่เกิดเหตุ ได้เรื่องยังไงเราค่อยมาประชุมกันอีกที ตกลงตามนี้ สัปดาห์ที่ผ่านมาตารางงานของฟาอิสแน่นมาก เขามักจะกลับดึกและออกเดินทางไปทำงานก่อนรุ่งสางเสมอ เชอรีนแทบจะไม่ได้พบหน้าเขาเลยก็ว่าได้ เพราะเธอหลับไปก่อนที่เขาจะกลับมา ในขณะที่เธอเดินไปที่ห้องคลังปัญญา เธอได้สอบถามองครักษ์คนสนิทของชีฟฟาอิสถึงเรื่องนี้ ช่วงนี้เจ้านายของคุณยุ่งมากเลยเหรอ ใช่ครับคุณเชอรีน ท่านชีคต้องเดินทางไปที่ชายแดน เพราะได้รับรายงานว่าที่นั่นมีโจรออกมารีดไถเงินจากชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวัน ทุกคนต่างก็เดือดร้อนเพราะเงินที่หามาได้ ถูกพวกมันริบไปหมด ท่านชีคจึงลงไปดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองครับ หญิงสาวพยักหน้ารับรู้ เป็นแบบนี้เอง ฉันถึงไม่ค่อยได้พบหน้าเขา วันนี้ฉันคงจะนั่งอ่านหนังสือในห้องนี้แหละ มีงานอะไรก็ไปทำเถอะไม่ต้องเป็นห่วงฉัน หน้าที่ของผม คือคอยอยู่ดูแลคุณเชลีนครับ เพราะเจ้านายสั่งไว้สินะ ผมยินดีและเต็มใจที่จะทำหน้าที่นี้ครับ ถ้าอย่างนั้นก็เข้าไปด้วยกัน ซากีเปิดประตูให้หญิงสาวก้าวเดินเข้าไปก่อน จากนั้นจึงก้าวตามไป ที่ผ่านมาเวลาส่วนใหญ่ของเชอรีนหมดไปด้วยการนั่งอ่านหนังสืออยู่ภายในห้องนี้ เธอค้นพบว่าการอ่านหนังสือน่าจะเป็นงานอดิเรกของตนเอง และหนังสือกว่าครึ่งในห้องนี้ เธอเคยอ่านมาแล้ว ซึ่งนับว่าเป็นจำนวนไม่น้อย นอกจากการอ่านหนังสือแล้ว เชอรีนยังชื่นชอบงานศิลปะ โดยเฉพาะการวาดภาพ ซึ่งเธอค้นพบว่าตัวเองทำได้ดี ก่อนหน้านี้ หญิงสาวขอให้ซากีจัดหาสมุดเขียนภาพมาให้ และมักจะใช้เวลาในช่วงเช้าอยู่ในอุทยาน ลานหินคือสถานที่โปรดปราน เชอรีนมักจะไปนั่งวาดภาพอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานๆ ก่อนจะกลับมาอ่านหนังสือในห้องคลังปัญญา มันเป็นอย่างนั้นตลอด1 สัปดาห์ที่ผ่านมา เช้าวันต่อมา เป็นวันที่เชอรีนจะต้องไปพบแพทย์ตามนัด แต่ฟาอิสไม่สามารถพาเธอไปที่นั่นได้ด้วยตัวเอง ขอโทษนะเชอรีน วันนี้ผมติดภารกิจสำคัญ ไม่สามารถปลีกเวลาไปกับคุณได้จริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจว่าคุณมีงานสำคัญที่ต้องทำ งานสำคัญก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีความสำคัญสำหรับผมนะเชอรีน คุณไม่น้อยใจผมใช่ไหม ฟาอิสลูบไล้ใบหน้าของเธอ ฉันเป็นคนมีเหตุผลและเข้าใจดีว่าภารกิจในฐานะผู้นำมันหนักหนาสาหัสมากแค่ไหน ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องของฉันนะคะ ผมจะให้ซากีไปเป็นเพื่อนคุณ ตกลงนะ ฉันจะไปโรงพยาบาลพร้อมซากีตามที่คุณต้องการ ซากี ดูแลคุณเชอรีนที่ดี เอาคนของเราติดตามไปด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้รีบติดต่อฉันทันที ครับท่านชีค คืนนี้คุณจะกลับดึกอีกหรือเปล่าคะ ผมจะรีบทำงานให้เสร็จ จะได้กลับมาอยู่กับคุณ ไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนคุณตั้งหลายวัน คิดถึงจะตายอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่ตาย ไม่มีใครตายเพราะทนความคิดถึงไม่ไหวหรอกค่ะ ไปได้แล้ว โอเอแบบนี้ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนใจไม่ให้ไปนะ เชอรีนผลักหลังเขาให้เดินไปขึ้นรถที่มาจอดอยู่ด้านหน้า แต่ก่อนที่จะขึ้นรถ เขาหมุนตัวหันกลับมา โน้มใบหน้าไปแนบชิดกับใบหน้าเธอ แล้วฉกวูบมาประทับแนบแน่นกับเรียวปากสีกุหลาบ ก่อนจะหลิวตาให้เธอ และเดินขึ้นรถไปในที่สุด ให้มันได้แบบนี้สิ เอาเปรียบกันตลอด ซากียิ้มเมื่อได้ยินเสียงบ่นพึมพำของเจ้านายสาว เราไปกันเถอะซากี เดี๋ยวจะเลยเวลานัด เชอรีนเข้าไปพบแพทย์ที่ทำการรักษาเธอ และพูดคุยสอบถามกันอยู่นานครึ่งชั่วโมงกว่าจะแล้วเสร็จ หลังจากนั้นเธอได้บอกให้ซากีพาเธอไปห้างสรรพสินค้า เธอต้องการเลือกซื้ออุปกรณ์บางอย่างที่ใช้สำหรับเขียนภาพด้วยตัวเอง ขณะที่หญิงสาวกำลังเดินไปขึ้นรถที่มาจอดรออยู่ที่หน้าประตูโรงพยาบาล เธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนเรียกชื่อเธอ คุณชลีน หญิงสาวหันกลับไปมองยังทิศทางของเสียงนั้น ก็พบชายหนุ่มคนหนึ่งเดินตรงมายังจุดที่เธอยืนอยู่ สีหน้าของเขาแสดงถึงความดีใจที่ได้พบเธอ คุณเชอรีนหายไปไหนมาครับ พวกเราออกตามหาตัวคุณอยู่นานแต่ก็หาไม่พบ คุณรู้จักฉันเหรอ ชาคีรู้สึกแปลกใจ เหตุใดเจ้านายสาวของเขาเปลี่ยนไป ทำไมจึงทำเหมือนไม่เคยรู้จักเขามาก่อน แล้วผู้ชายคนที่มากับเธอเป็นใคร เขามั่นใจว่าเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำอะไรแอบแฝงอยู่แน่ ถึงกระนั้นก็ยังตอบคำถามของเธอ รู้จักสิครับ ทำไมจะไม่รู้จัก ในเมื่อผมเป็นองครักษ์ของคุณ และคุณคือเจ้านายของผม ทุกการกระทำและคำพูดของชายแปลกหน้าอยู่ในสายตาของซากี เขาเฝ้ามองอีกฝ่ายอยู่เงียบๆ แต่ฉันจำไม่ได้ว่าเราเคยรู้จักกันมาก่อน ขอตัวนะคะ จากนั้นก็เดินตรงไปขึ้นรถ อันที่จริง เชอรีนอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองจากเขาให้มากกว่านี้ แต่ที่ไม่ถาม เพราะยังไม่แน่ใจว่าเขาเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู จึงต้องระมัดระวังตัวจนกว่าจะแน่ใจว่าเขาไม่ได้คิดร้ายต่อตนเอง เดี๋ยวสิครับคุณเชอรีน ชาคินพยายามที่จะก้าวเข้าประชิดตัวเธอ แต่ถูกซากีขัดขวางไว้ ไม่ได้ยินหรือไงที่เธอบอกว่าไม่รู้จักคุณ และขอเตือนด้วยความหวังดี อย่ามายุ่งกับเธออีก ไปกันได้แล้วซากี เชิญครับคุณชลีน ซากีเปิดประตูรถให้หญิงสาว ก่อนจะก้าวไปนั่งตอนหน้าคู่กับคนขับ ทิ้งให้ชาคินยืนอยู่เพียงลำพัง เกิดอะไรขึ้นกับคุณเชอรีน พึมพำอะไรชาคิน นาธานถามพร้อมกับตบไหล่ของเพื่อนรัก ฉันพบคุณเชอรีน พบที่ไหน ที่นี่ แล้วทำไมนายไม่รีบตามไป รถของเราอยู่ที่ลานจอดรถ แล้วจะเอารถที่ไหนขับตามไป นายดูแปลกไปนะ มีอะไรหรือเปล่า ฉันเข้าไปทักคุณเชอรีน แต่เธอจำฉันไม่ได้ จำไม่ได้ หมายความว่าไง เล่าให้ละเอียดหน่อยสิ ชาคินเล่าทุกอย่างให้นาธานฟังก่อนจะสรุป ฉันว่าเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ คุณเชอรีนถึงทำเป็นจำฉันไม่ได้ นายบอกว่ามีคนตามมาคุมคุณเชอรีนอย่างนั้นใช่ไหม ใช่ เขากันไม่ให้ฉันเข้าถึงตัวคุณเชอรีน และยังห้ามไม่ให้ฉันยุ่งกับเธอ หรือว่าคุณเชอรีนจะถูกผู้มีอิทธิพลจับตัวไป เราต้องสืบเรื่องนี้ให้กระจ่างโดยเร็วที่สุด ฉันเห็นด้วย แต่อย่างน้อย เราก็รู้ว่าคุณเชอรีนปลอดภัย และยังอยู่ในฟาราบัส เธอปลอดภัยจริงเหรอ ชาคินพึมพำเบาๆ นายจำทะเบียนรถคันที่คุณเชอรีนนั่งไปได้ไหมชาคิน โชคดีที่ฉันจำได้ สั่งคนของเราเช็คทะเบียนรถคันนี้ซิว่าเป็นรถของใคร เราจะได้รู้ว่าคุณเชอรีนอยู่ที่ไหน ซากีสังเกตท่าทางของหญิงสาวผ่านกระจกมองหลัง แต่เธอไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆ เมื่อเดินทางมาถึงห้างสรรพสินค้า เชอรีนก็เดินตรงเข้าไปเลือกอุปกรณ์เขียนภาพที่ต้องการ และใช้เวลานานพอควรในการเลือกสรรอุปกรณ์ดังกล่าว พร้อมกับเดินเลือกหนังสือที่เธอสนใจ โดยมีซากีทำหน้าที่ชำระค่าสินค้าเหล่านั้น คุณเชอรีนต้องการอะไรอีกไหมครับ ฉันอยากได้กล้องถ่ายรูป เชอรีนเลือกกล้องอย่างพิถีพิถันอยู่นาน กว่าจะได้กล้องที่ถูกใจ กลับเลยหรือเปล่าครับ ซากีเอ่ยถามทันทีที่ขึ้นรถ พาฉันแวะไปวิหารก่อนนะซากี ฉันอยากจะไปกราบขอพรองค์มหาเทพ ก่อนที่เราจะกลับที่พัก ครับคุณเชอรีน หญิงสาวเข้าไปกราบขอพรตามที่ตั้งใจไว้ จากนั้นก็แวะไปทักทายเทพยากร ท่านมานูเอลสบายดีนะคะ ข้าสบายดี แล้วท่านล่ะ สบายดีค่ะ ฉันมากราบขอพร ก็เลยแวะมาทักทายก่อนที่จะกลับ เมื่อสัปดาห์ก่อน นายหญิงอิฟฟามาที่นี่ เพื่อสอบถามเรื่องของท่าน แม่ของฟาอิสไม่ค่อยชอบหน้าฉันนักหรอกค่ะ ที่จริงแล้ว เธอเป็นคนจิตใจดี เพียงแต่หวงลูกชายมากไป เธอคงอยากให้ฟาอิสแต่งงานกับผู้หญิงที่เธอเลือก ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านชีค นั่นสิคะ ก็ได้แต่หวังว่าเขาจะไม่เปลี่ยนใจ ขอเพียงมีความเชื่อใจในกันและกัน ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถสั่นคลอนความสัมพันธ์ของพวกท่านได้ ทั้งคู่อยู่คุยกันอีกพักใหญ่ จากนั้นเชอรีนก็ขอตัวกลับ ในขณะที่เชอรีนกำลังจะเดินทางกลับ ก็เป็นช่วงที่เรยาเดินทางมาที่วิหารแห่งนั้น หญิงสาวก้าวลงจากรถ พร้อมกับเดินตรงเข้ามาทักทายเชอรีนด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ราวกับว่าดีใจที่ได้พบเธอ สวัสดีค่ะคุณเชอรีน รอยยิ้มจางๆ ปรากฏบนใบหน้าของเชอรีนแทนคำทักทายจำได้ไหมคะ เลยาค่ะ เราเคยพบกันที่บ้านของท่านอาอิฟฟา จำได้ค่ะ ดีใจจังที่เจอคุณที่นี่ ดีใจ นี่เราฟังไม่ผิดไปใช่ไหม เชอรีนเฝ้าสังเกตปฏิกิริยาของอีกฝ่ายที่พยายามเข้ามาตีสนิท ทั้งที่เพิ่งเคยเจอกันเพียงครั้งหรือสองครั้งเท่านั้น คุณกำลังจะไปไหนคะ กลับที่พัก เลยาขอไปด้วยคนนะคะ จะได้ถือโอกาสไปทักทายพี่ฟาอิส เขาไม่อยู่ค่ะ พี่ฟาอิสไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุยกับคุณแทนก็ได้ เชอรีนจ้องมองเลยานิ่งนาน สีหน้าของเธอไม่บ่งบอกอารมณ์ความรู้สึก คุณต้องการอะไร เลยาอยากเป็นเพื่อนคุณ แค่อยากเป็นเพื่อนกัน หรือมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงกันแน่ แม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน แต่ฉันคงอนุญาตให้คุณไปที่ฮิลฟาฮาพาเลสไม่ได้หรอกค่ะ ทำไมล่ะคะ เพราะฉันไม่อยากมีปัญหากับฟาอิส คุณก็รู้นี่คะ ว่าเขาไม่ชอบให้ใครเข้าไปวุ่นวายที่นั่น โดยเฉพาะผู้หญิง ขอโทษนะคะ ฉันลืมคิดเรื่องนี้ไปค่ะ มัวแต่ดีใจที่มีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็เลยอยากคุยกับคุณนานๆ ฉันต้องกลับแล้วล่ะค่ะ ถ้าฟาอิสมาแล้วไม่เจอฉัน ฉันคงต้องตอบคำถามเขาอีกนาน ขอตัวก่อนนะคะ ครั้งหน้าถ้าคุณจะมากราบขอพรที่นี่ ชวนฉันมาด้วยนะคะ ฉันเหงาค่ะ อยากมีเพื่อน เชอรีนพยักหน้าแทนคำตอบ จากนั้นก็เดินขึ้นรถกลับไปที่ฮิลฟาฮาพาเลส เมื่อเชอรีและฟาอิสอยู่ด้วยกันตามลำพังในค่ำคืนนั้น เขาชวนเธอคุยด้วยท่าทีที่ผ่อนคลาย ทั้งคู่นั่งคุยกันที่โซฟา ซึ่งตั้งอยู่ภายในห้องนอน วันนี้เป็นยังไงบ้าง คุณหมายถึงเรื่องอะไรล่ะคะ ก็เรื่องสุขภาพของคุณ เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนที่ฉันจะกลับจากโรงพยาบาล มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทัก ที่จริง ซากีได้รายงานเขาแล้ว แต่ที่เขาไม่เอ่ยถาม เพราะอยากรู้ว่าเธอจะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง หรือเลือกที่จะปิดบังเขา คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เชอรีนส่ายหน้าก่อนจะพูดขยายความ เขาบอกว่าเขาเป็นองครักษ์ของฉัน แต่ฉันจำเขาไม่ได้ องครักษ์ ใช่ค่ะ แปลกใช่ไหมคะ ทำไมฉันต้องมีองครักษ์คอยติดตาม แล้วคุณได้ถามเขาหรือเปล่า ไม่ได้ถามค่ะ ฉันยังไม่มั่นใจว่าเขาเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู มันอันตรายเกินไปที่จะให้เขารู้ความจริงว่าฉันสูญเสียความทรงจำ เพราะถ้าเขาเป็นศัตรูของฉัน เขาอาจใช้จุดอ่อนนี้กลับมาเล่นงานฉันก็ได้ การที่คุณบอกว่าคุณจำเขาไม่ได้ นั่นไม่ใช่การบอกใบ้เขาหรอกเหรอว่าคุณสูญเสียความทรงจำ ทำไมคุณไม่คิดบ้างว่าเขาอาจจะกำลังคิดไม่ตกก็ได้ ว่าทำไมฉันถึงทำเป็นจำเขาไม่ได้ สรุปว่าคุณไม่ไว้ใจเขา แต่เชื่อใจผม ฉันยังไม่ไว้ใจเขา แต่ก็ใช่ว่าฉันจะไว้ใจคุณ แล้วทำไมถึงเลือกที่จะกลับมาอยู่กับผม เพราะฉันไม่มีทางเลือกอื่น คุณเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ฉันจำเป็นต้องยึดเหนี่ยวไว้เพื่อความอยู่รอด ถึงคุณอยากจะปล่อยมือจากผม แต่ผมไม่มีวันยอมให้คุณทิ้งผมไปหรอกเชอรีน ทำไมคะ พูดอย่างกับว่าคุณพิศวาสฉัน มากกว่านั้น อยู่ใกล้คุณทีไร อยากแต่จะนอนกับคุณทุกครั้งไป สายตาผมมีไว้มองแค่คุณคนเดียวเท่านั้น ฉันรู้นะว่ามีผู้หญิงอีกเป็นร้อยเป็นพันที่เขาอยากเป็นของคุณ แต่คุณคือผู้หญิงคนเดียวที่ผมต้องการ เชอรีนยิ้มหวานหวานเสน่ห์ พร้อมกับโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้เขา ถึงคุณจะต้องการ แต่ฉันไม่ให้ อะไรที่ได้มายาก ผมยิ่งอยากได้ เมื่อได้มาแล้วก็จะไม่มีวันปล่อยให้หลุดมือไปเด็ดขาด ฉันจะเป็นของยากที่คุณอยากได้แบบนี้ตลอดไป อยากโดนปล้ำก็ลองดู ผมไม่ใช่พระอิฐพระปูนะเชอรีน จะได้ไม่มีความรู้สึก แต่ที่อดทนมาได้จนถึงตอนนี้ ก็เพราะเห็นว่าคุณเพิ่งจะประสบอุบัติเหตุมา ผมก็เลยต้องพยายามอดทนอดกลั้นเอาไว้ พูดถึงเรื่องนี้ทำให้ฉันนึกขึ้นมาได้ ว่าจะถามคุณหลายทีแล้วแต่ยังไม่มีโอกาส เรื่องอะไร เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมฉันถึงถูกรถชน นอกจากความสัมพันธ์กับมาลอแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เขาปกปิดเธอไว้ ฟาอีจึงต้องตอบคำถามนี้อย่างระมัดระวัง เท่าที่รู้มา คุณวิ่งตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิด เขาเบรกแล้ว แต่ก็ยังไม่ทัน ก็เลยชนคุณเข้าอย่างแรง เขาเสียใจและอยากจะแสดงความรับผิดชอบ ด้วยการพาฉันไปที่โรงพยาบาล ใช่ แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับฉัน เขาบอกคุณเหรอ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกผมหรอกเชอรีน คุณอาจจะลืมไปว่าไม่มีอะไรในฮิลฟาฮาที่ชีฟาอิสไม่รู้ ตั้งแต่ฉันรู้สึกตัว ฉันยังไม่เคยเห็นเขามาเยี่ยมฉันเลยสักครั้ง เขามาดูแลคุณตลอดเวลาที่คุณไม่รู้สึกตัว แล้วหลังจากนั้นเขาหายไปไหน เขาไม่ได้หายไปไหน แต่กำลังนั่งอยู่ตรงหน้าคุณ นั่นคือคำพูดในใจของชีคฟาอิส ในฐานะที่ผมเป็นสามีของคุณ ผมจึงอยากจะดูแลคุณด้วยตัวเอง เขาตอบกลับไปแบบกำกวม เชอรีนมาค้นพบในภายหลังว่าเขาตอบไม่ตรงคำถาม และเธอก็รู้สาเหตุว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นในเวลาต่อมา ทำไมคะ เขาต่างหากที่ควรจะรับผิดชอบ ไม่ใช่คุณ เพราะผมมั่นใจว่าไม่มีใครทำหน้าที่นี้ได้ดีเท่าผม เชอรีนยิ้มให้เขาแทนคำขอบคุณ ก่อนจะเปลี่ยนหัวข้อในการสนทนา วันนี้ฉันไปที่วิหาร แล้วก็เจอว่าที่ลูกสะใภ้ของแม่คุณด้วยนะ แล้วยังไง น้ำเสียงที่ถาม ฟังดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องที่เธอเล่ามาสักเท่าไหร่ ฉันก็แค่เล่าให้คุณฟังว่า ฉันบังเอิญไปพบว่าที่เจ้าสาวของคุณ เผื่อว่าคุณจะสนใจ ผมไม่เคยสนใจใครนอกจากคุณ จำคำพูดของคุณวันนี้ไว้ให้ดีนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเกเรออกนอกลู่นอกทาง ฉันจะฆ่าคุณ ผมยอมตายคาอกคุณวันนี้เลยดีไหม เชอรีนหน้าแดงเมื่อได้ยินคำพูดประโยคนั้น แต่ก็ยังไม่วายปากดี ฉันยังไม่อยากฆ่าคุณตอนนี้ สู้ทรมานคุณไปเรื่อยๆแบบนี้ดีกว่าเยอะ ถ้าผมอดใจไม่ไหว คงได้ปล้ำคุณแน่ ถึงตอนนั้นคุณจะทำยังไง ถ้าคุณทำอะไรฉัน ฉันฆ่าคุณแน่ ผมมั่นใจว่าถึงตอนนั้น คุณคงไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรผมได้หรอกเชอรีน ลองดูไหม พูดกับคุณไปก็มีแต่จะเสียเปรียบ ฉันไปนอนดีกว่า พูดจบก็ปิดปากหาว พร้อมกับเดินไปนอนที่เตียง ฟาอิสเหลียวมองตามร่างบางที่นับวันจะทวีความสำคัญกับตัวเขามากขึ้นทุกที ก่อนจะพึมพำกับตนเองเบาๆ ทั้งสวยและเซ็กซี่ หุ่นแซ่บหน้าฟัดที่สุด ผมอดใจไม่ไหวขึ้นมาวันไหน คงได้ปล้ำคุณอย่างที่ปากพูดจริงๆ ชาคินตามสืบจนรู้ว่าคุณเชอรีนพักอยู่ที่ฮิลฟาฮาพาเลส ซึ่งเป็นที่พักส่วนตัวของชีคฟาอิส แต่ยังไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเธอถึงไปพักอยู่ที่นั่น เป็นไปได้ไหมนาธาน ว่าคุณเชอรีนจะถูกชีคฟาอิสควบคุมตัวไว้ ท่านชีคจะทำแบบนั้นทำไม ไม่มีเหตุผลอะไรที่ชีคฟาอิสจะกักตัวคุณเชอรีนไว้ ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณเชอรีนถึงไปพักอยู่กับท่านชีคได้ คุณเชอรีนเป็นเพื่อนกับน้องสาวท่านชีคที่ตายไปไม่ใช่เหรอ บางทีท่านชีคอาจจะกลัวว่าคุณเชอรีนจะไม่ปลอดภัย ก็เลยพาเธอไปพักอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นที่คุณเชอรีนจะต้องทำเป็นไม่รู้จักฉัน เธออาจมีเหตุผลที่เรายังไม่รู้ อย่าเพิ่งคิดมากเลย ฉันว่าเรารีบแจ้งเรื่องกลับไปที่บารัสก่อนดีกว่า ว่าเจอตัวคุณเชอรีนแล้ว ทุกคนจะได้ไม่เป็นห่วง ชาคินรายงานไปยังบาลัสว่าเขาพบตัวคุณเชอรีนแล้ว ตอนนี้เธอพักอยู่ที่ฮิลฟาฮาพาเลส แต่พวกเขายังเข้าไม่ถึงตัวเธอ พร้อมทั้งรายงานเรื่องที่เธอแสดงออกว่าไม่รู้จักเขา ซึ่งเป็นเรื่องแปลกประหลาด และเขาเองก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เมื่อชีคอมราและพันไมล์รู้เรื่องนี้ก็ตั้งใจจะเดินทางไปฮิลฟาฮาด้วยตัวเอง แต่บุตรชายทั้งสามห้ามไว้ พวกเขาจะเป็นคนเดินทางไปที่นั่น เพื่อนำตัวพี่สาวสุดที่รักกลับมาที่บาลัส และได้ขอร้องให้พ่อกับแม่ รอฟังข่าวอยู่ทางนี้ ไปพาตัวเชอรีนกลับมาที่นี่อย่างปลอดภัยให้ได้โดยเร็วที่สุด ครับพ่อ ทาซัส มัสซาและอาบิดีนรับคำพร้อมกัน ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือ เราจะส่งข่าวกลับมาครับ แม้จะร้อนใจ แต่เมื่อบุตรชายทั้งสามรับปากว่าจะพาตัวเชอรีนกลับมาอย่างปลอดภัยทำให้อมรานวางใจ ถึงกระนั้นก็ยังไม่วายกำชับให้พาเชอรีนกลับมาที่บารัสโดยเร็วที่สุด หรือถ้าติดขัดปัญหาอะไร ก็ให้รีบส่งข่าวกลับมาทันที พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พวกเราจะรีบพาพี่เชอรีนกลับมาที่นี่ครับ ระวังตัวด้วยนะลูก ครับแม่ ถึงแม้พันไม้จะรู้ว่าเชอรีนปลอดภัย แต่เธอก็ยังไม่คลายความกังวลใจ นั่นเป็นเพราะคำพูดของแม่เฒ่าโซฟิลา คนเราล้วนมีชะตาชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่มีใครหลีกหนีวงล้อแห่งโชคชะตาไปได้ คุณหนูเชอรีนก็เช่นกัน ประโยคนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเธอ พันไม้ได้แต่อ้อนวอนต่อองค์เทพีซาลีนาว่า อย่าให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเชอรีน ความสนุกของ EP นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ใน EP หน้า มาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อบุตรชายทั้ง3คนของชีคอมลาและพันไม้มาตามหาตัวพี่สาวสุดที่รักของพวกเขาด้วยตัวเองที่ยูฟาฮา จะมีความคืบหน้าอะไรบ้างหรือไม่ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ติดตามหาคำตอบเหล่านี้ได้ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ